ครับสวัสดีกันเช่นเคยครับวันนี้จะมานำเสนอนะครับรีวิวนำเสนอ NQR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับวันนี้เป็น NQR หนึ่งร้อยห้าสิบจดทะเบียนปีสี่เก้าประมาณนี้นะโดยประมาณนะครับปีเก้าห้าศูนย์นะครับ รถคันนี้เราทำเก็บงานเสร็จแล้วทุกอย่างนะครับเตรียมส่งมอบแล้วนะคุณลูกค้าก็อยากให้การันตีซะหน่อยก็จะพาชมกันใกล้ๆนะครับ รถคันนี้นะครับเก็บงาน อ๋อต้องรอเลย ครับรอเลยต้องดูแก ดูรอบคันเลยครับ ให้ภาพบรรยายนะครับ สวยไม่สวยก็ดูเอาครับ ท่านใดที่ ได้วางมัดจำมาก็การันตีได้เลยครับสภาพเก็บงานออกมาแล้วไม่ต่างกันนะครับ รถสวยนะครับพี่น้อง เก็บงานออกมาแล้วว่าต่างกันนะครับเราให้ดู ความสบายใจ เก็บรายละเอียดครับราคาที่คุยกันนะครับ ราคาที่เราได้ตกลงกันไว้นะครับว่าเราจะทำอะไรมั่งนะครับ เราก็ทำตาม เงื่อนไขนะครับ นะครับ ส่วน ลูกค้านะครับลูกค้าที่โอนมัดจำมาจากอุบลนะครับ เราก็ต้องทายให้เห็นการันตีนะครับว่ารถของเขา มีอยู่จริงนะเดี๋ยวจะเก็บงานให้ตามใบสั่งนะครับท่านที่โอนมัดจำมาโดยที่บ่ได้มาเบิ่งรถนะครับเบิ่งมาเบิ่งรถ แต่เขาก็จะเก็บงานแล้วตามมือนัดนะครับ โดยรับรองการันตีนะครับเช็คทุกระบบให้ความนะครับ ส่วน ท่านใดสนใจ นะครับ สั่งจองเก็บงานให้สภาพแบบนี้ละแบบนี้โดยตัวอย่างนะครับ มีไฟแนนซ์รองรับนะครับ ติดต่อที่ศูนย์ แปด เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง สาม หนึ่งนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม ในช่อง YouTube พินโยเจริญยนต์นะครับขอบคุณสำหรับ ลูกค้าที่ติดตามหลายๆช่องทางนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณครับครับผม